สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้หวยลาวนะครับ15 มกราคม เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับของหวยลาวพัฒนา หลักร้อยสิบบนหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่ให้ไว้ เข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับ เป็นปักหลักร้อย4ตัว คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ มาเริ่มกันนะครับที่ปักหลักร้อย3ตัวนะครับใช้สูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวด ปักหลักร้อยนะครับ3ตัวได้เลข1เลข4เลข9หลักร้อย4ตัว สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว2งวดติด หมวดล่าสุดนะครับคำนวณมา3578เข้าเลข7นะครับหลักร้อย ปักหลักร้อยนะครับ4ตัว7912สรุปนะครับหลักร้อย3ตัว149 4ตัว7912 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ4ตัวสูตรเก่าเข้ามา2งวด มีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับทั้ง2สูตรอยู่ด้วยกัน2ตัวก็คือเลข1กับเลข9ต่อไปเป็น10บนนะครับ10บน3ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว6งวด ปักหลัก10บนนะครับ3ตัว9 2 4 10บน4ตัวก็สูตรใหม่นะครับเข้ามา7งวดติด ปักหลัก10บนนะครับ4ตัว9146สรุปนะครับ10บน3ตัว9 2 4 4ตัว9 1 4 6มีเลข4นะครับตัวแรกที่เหมือนกันนะครับกับเลข9 4กับ9เหมือนกันทั้ง2สูตร สูตรต่อไปเป็นหน่วยบนนะครับ3ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว5งวด ปักหลักหน่วยบน3ตัวนะครับได้เลข6เลข1เลข4ต่อไปหน่วยบน4ตัวนะครับ สูตรใหม่เข้ามาแล้ว7งวดติด ปักหลักหน่วยบนนะครับ4ตัว1689สรุปนะครับหน่วยบน3ตัว614 4ตัว1689มีเลข1นะครับตัวแรกนะครับที่เหมือนกันนะครับกับเลข6อีก1ตัว1กับ6นะครับ ใช้10บนนะครับกับหน่วยบนมาจับคู่กันนะครับก็จะได้2ตัวบนนะครับตรงๆด้วยกัน4ชุด41 46 91แล้วก็96นะครับ ใครชอบก็ตามกันได้นะครับใครไม่ชอบก็ไปดูเป็นแบบเป็นชุดนะครับที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะครับ เวลาเราจะมี2คลิปด้วยกันนะครับเป็นชุดกับสูตรปักหลัก สูตรไป10ล่างนะครับ3ตัว เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว5งวด ปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัว6 7 1ต่อไป10ล่าง4ตัวนะครับ สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว6งวด ปักหลัก10ล่างนะครับ4ตัว5 6 7 2สรุปนะครับ10ล่าง3ตัว6 7 1 4ตัว5 6 7 2มีเลข6นะครับกับเลข7ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร สรุปนะครับ2ตัวล่างนะครับตรงๆใช้10ล่างกับหลักร้อยนะครับมารวมกันนะครับ หลักร้อยหรือหน่วยล่างนะครับใช้ตัวเลขชุดเดียวกัน ก็จะได้6 1 6 9 7 1แล้วก็79นะครับ4ชุดด้วยกัน ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางของหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านของเราไปด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้2ฮานอยนะครับพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ